นี่มะปรางปีนี้ไม่ดกเนาะดูตาสิงห์กำลังจะ เด็ดมะปราง ได้ไหมอ่ะ ว้าวมีพวงเดียวเหรอ ไหนมาดูสิมาดูใกล้ๆดิ มันไม่ดกอะมีพวงเดียวอะนะแล้วอื่นๆก็ลูกกระป้องกระแป้งเหรอมี โอ้
ข้างในมีมั่งเล็กน้อย
ปีนี้ไม่มีค่ะ ข้างในมีอยู่หลายพวงเหมือนกันแต่ข้างนอกลูกป้องแป้งเลย ไหนเอามาดูใกล้ๆสิไหนไหนน่ากินไหม นี่ มะปรางสดจากสวนตาสิงห์นะนี่ ปีนี้ไม่ดกเนาะทุกปีเคยได้ขายได้เงินซื้อขนมให้น้องวายุเนาะปีนี้ไม่ได้เลยได้แค่พอกิน ภายในครอบครัวเองอ๋อลูกไม่ดกเลยครับ ว้าย ต้นนี้ก็แตกใบอ่อนเต็มเลย ข้างในมีอยู่ 3-4 พวง นี่ ดูสิจะได้ไหมตาสิง มันไม่ดกเลยปีนี้เนาะ ออกดอกเต็มต้นแต่ไม่ติดลูกเลยเอาสอยได้ยัง
ไม่เข้าตะไคร้
หาลูกแทบไม่ค่อยจะเจอเลยมะปราง ไหนดูซิดูซิดูซิได้มากี่ลูก ไหนมาใกล้ๆมาใกล้ๆ อุ้ยลูกใหญ่อยู่ โอ้ย ค่อยๆมาดิ ได้มา3ลูกลูกโต ลูกโตเล็กไข่ไก่ <laughs> เอาไปรวมเอาไปรวม เอาไปรวมในตะนู่นเอาไปไว้ในกระมัง เดี๋ยวไปดูอีก ไม่ค่อยมีเนาะสอยไปให้ตาทวดของน้องวายุ ต้นหนึ่งมีไม่กี่โลเอง มีไม่กี่ลูกเอง เพิ่งได้แค่นี้เองว้าว <laughs> ไอพวงเมื่อกี้นะ <laughs> ไอเนี้ยน่ามากเลย น่ากินมากเลยพวงนี้6ลูกเลย เมื่อกี้ก็ได้มาอีก 2-3 ลูก จะมีอีกไหมแต่สิ่งใหญ่วะ
ยังไม่ค่อยแก่
หายากเหลือเกินมะปรางตอนนี้ นี่โอ้นู่นอยู่ข้างบนนู่น มาใต้ต้นมุดใต้ต้น เห็นอยู่กี่พวงนะ หลายลูกเหมือนกัน ต้องมุดนี่สอยมะม่วงแล้วตาสิงสอยมะม่วง ดูซิมะม่วง นี่ได้แล้วมะม่วง 3ฤดู มะม่วงสุก มะม่วง3ฤดูห้อยตรงเตงตรงเตงเลย ดูซิดูซิดูซิ ตาสิงไปสอยมะม่วงเนาะ ทยอยสุกมะม่วง3ฤดูเนาะทยอยสุก ก็จะได้ เอาไปให้ตาทวดเนาะไปให้ตาทวดยายทวดน้องวายุวันละ2ลูก3ลูกแค่นั้นแหละ จะดกเป็นพวงอยู่แต่ว่าจะสุกไม่พร้อมกันเนาะ ไหนดูซิ ดูซิดูซิดูซิไหนดูใกล้ๆซิ นี่มะม่วง นี่ สอยมาใหม่ๆเลยน่ากินมากเลยครับ เอาไปรวมกับมะปรางเลยเอาไปให้ ยายทวด หาผลไม้ให้ตาทวดยายทวดเนาะ ได้ไปให้ตาทวดยายทวดแล้วมะปรางมั่งมะม่วงมั่ง อันนี้มะม่วง3ฤดู เนาะ ก็จะออกลูกตลอดเนาะมะม่วงพันธุ์นี้ก็จะออกตลอด ปีนี้ก็จะดกเนาะดกเป็นพวงๆก็ลูกก็จะไม่โตเท่าไหร่ มีอีกไหมอ่ะอ้าวนู่นไงอีกลูกหนึ่งนั่นร่วงเลย มะม่วงพันธุ์นี้ไม่ได้หรอกถ้าเริ่มแก่เริ่มสุก เหลืองหน่อยๆนี่ ถูกหน่อยจะร่วงเลยถูกขั้วหน่อยจะร่วงเลย ค่อยๆดึง อ้ายเดี๋ยวลูกอื่นร่วงโอ๊ยแกว่งโยนโยนโยนเลย <laughs> ต้องค่อยๆ เดี๋ยวก็ไอ้ไหนที่สุกแล้วก็กินได้เร็วไอ้ไหนที่ยังไม่ค่อยสุกก็น่าจะ วันนี้พรุ่งนี้ก็สุกแล้ว ก็จะไปให้ตาทวดยายทวด ของน้องวายุเนาะ ไม่ได้มีเวลามาถอนหญ้าเลยตอนนี้หญ้าเต็มเลย มัวแต่ออกนากัน มะม่วงร่วง มีสุกหลายลูกร่วงสิเมื่อคืนนั้นน่ะลมมา เมื่อวานไม่ได้ดู ดูสิเต็มกะมังหรือยัง กะละมังว้ายร่วงตาสิงร่วงแล้ว เต็มเลยทั้งมะม่วงอ้าวทำมะปรางหมดเลย <laughs> เดี๋ยว นี่เดี๋ยวก็ยกไปให้ตาทวดยายทวดนะ นี่มะปรางมะปรางกับมะม่วงเนาะ ซอยเมื่อเช้านี่มาถึงมือตาทวดแล้ว ตาทวดน้องวายุ อายุ82แล้วครับ เอามาให้ตาทวด
นี่กินขนมด้วยกันไหม
ขนม ซื้อขนมมาเช้าตลาดนัดซื้อขนมซื้อขนมครกซื้อปลาท่องโก
เออ
น้ำเต้าหู้เนาะซื้อขนมให้ตาทวด ตาทวดกับยายทวดน้องวายุเนาะ2คน
นี่สองลูกเลย
ลูกใหญ่มากเลยนี่มะปรางกับมะม่วง อร่อยครับ ถึงมือตาทวดแล้วค่ะ